มื้อนี้ก็เป็นวันพระนะคะ เป็นศีลแรกของงวดนี้นะคะ งวดวันที่ สิบหกธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ งวดที่ผ่านมานนทิยามาไหว้กับน้องนุ่น เอ่อน้องนุ่นจับสาม แปดสามกับแปดศูนย์บ่เข้านะคะโค้งสุดท้ายนนทิยามาขอ จับปิงปองกับปูสองโตนะคะ ปูให้เจ็ดหนึ่งเลขออกหกหนึ่งนะคะ นะคะสำหรับงวดนี้นนทิยาก็จะพามาขอปูอีกนะคะ ก็ก่อนจะจับปิงปองนะนนทิยาจะขออนุญาตซองตามองค์ปู่นะคะ บางท่านบางคนเพิ่นก็มักให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้ให้ซองไปตามองค์ปู่กลางๆคลิปจะขอจับปิงปองสามตัวบนหางเดียวนะคะจะปู่จะให้ลูกหลานตัวใดนะคะ ในงวดสุดท้ายของปีนี้นะคะ ปีพศหกเจ็ดงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนี่เป็นงวดสุดท้ายของปีนี้นะคะเฮาก็มาลุ้นน้ำกันนะคะ เอ่อนนทิยาก็เป็นสะพานบุญให้ทุกคนนะคะ ที่เพิ่นอยากอยาก ให้นนทิยาซองตามองค์ปู่นะคะ ปู่ให้แนวทางตัวใดบางครั้งก็ขึ้นตามองค์ปู่นะคะ บางท่านบางคนเพิ่นมีเส้นบ่สามารถมาด้วยตัวเองเพิ่นก็เบิ่งอยู่ทางบ้านเพิ่นก็สามารถเห็นเลขนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะพาซองไปเรื่อยๆนะคะ นะคะ ตอนนี้แสงแดดออกแล้วนะคะ นะคะ ก็บ่รู้ว่าจะเห็นตัวเลขบ่นะคะ นะคะ ผู้เมตตาลูกหลานนะคะ เปิดหูเปิดตาลูกสร้างลูกมา เอฟ ซี ทางช่องเห็นเลขตัวที่จะใช้เด้อค่ะปูในงวดวันที่สิบหก ที่จะถึงนี่นะคะ เลขจะออกตัวใดก็ขอให้ขึ้นตามองค์ปู่นะคะ นานี่เป็นนา ฤดูใบไม้ผลินะคะ ใบไม้ลายจักน้อยนะคะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เห็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันกันนะคะนนทิยาอาจจะตาบ่ดีบารมีบ่หลายบ่เห็นเลขนะคะ นะคะ นะคะ ด้านหลังองค์ปู่นะคะ แขนปู่นะคะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เห็นเลขก็นะคะ เห็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันกันเด้อค่ะนนทิยาเป็นสะพานบุญให้นะคะ นนทิยาอาจจะตาบดีบารมีบ่หลายบ่เห็นเลขนะคะ เป็นได้แค่สะพานบุญนะคะ เดี๋ยวนนทิยาจะขออนุญาตจับปิงปองนะคะ ปูถ้า <coughs> เลขจะออกตัวใดนะคะสามตัวบนนะคะ จับแค่สามตัวนะคะ งวดเอ่อซินนี่หรือคลิปนี้จะจับแค่สามตัวนะคะ เอ่อโค้งสุดท้ายนนทิยาจะมาขอจับสองตัวนะคะ นะคะ จะได้ตัวใดก็มาลุ้นน้ำกันนะคะนนทิยาขอปูแล้วที่จะขอจับปิงปองนะคะสามตัวนะคะ ลูกที่หนึ่งคือเลขเจ็ดนะคะ ลูกที่สองคือเลขหนึ่งนะคะ เอาแค่สามตัวนะคะ คือเลขสองนะคะ เป็นเจ็ดหนึ่งสองนะคะ เดี๋ยวนนทิยาจะเขียนใส่สมุดให้เด้อค่ะ นะคะ สรุปนนทิยาขอจับปิงปองกับปู่ขาวนะคะ งวดวันที่สิบหกธันวาสองห้าหกเจ็ดนะคะ ปู่ขาวให้ ขอแค่สามตัวนะคะสามตัวแล้วสินโค้งสุดท้ายนนทิยาจะมาขอสองตัวล่างนะคะ ได้เจ็ดหนึ่งสองนะคะ เจ็ดหนึ่งสอง ตัดข้างหน้าจะเป็นเจ็ดหนึ่งตัดหัวตัดท้ายจะเป็นเจ็ดสองนะคะ ตัดท้ายจะเป็นหนึ่งสองนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นะคะ อาจจะเป็นเจ็ดหนึ่งสองหรือสองหนึ่งเจ็ดนะคะ นะคะ นะคะ เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะคะเดี๋ยวนนทิยาจะพาซองอีกนะคะ นะคะ แขนลงคู่ ถ้าแสงแดดออกจะไม่ค่อยเห็นตัวเลขค่ะ นะคะ ถ้าเป็นครึ้มๆจักน้อยจะเลขตัวเลขจะขึ้นและจะเห็นนะคะ เข้าปู พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เห็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์เด้อค่ะนนทิยาอาจจะตาบ่ดีบารมีบ่หลายอาจจะบ่เห็นเลขนะคะ นะคะ เข้าตรงเข้าปูนี่ อ่าคล้ายๆเลขสี่หนึ่งนะคะนะคะ ตรงนี้นะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เห็นบอนะคะ ตรงที่ มืดๆตรงที่บ่มีแสงแดดนะคะ ตรงหัวเข่าเลยนะคะคล้ายๆเลขสี่หนึ่งนะคะ นะคะ เห็นบอนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะวงกลมให้นะคะ โตใหญ่นะคะคล้ายๆเลขสี่หนึ่งอยู่หัวเข่าปูนะคะ เห็นคือกันบอนะคะเท่าสายตานนทิยานนทิยาเห็นเป็นเลขสี่หนึ่งนะคะ นะคะ ซูมนานๆนะคะ ตรงหัวเข่าปูนะคะ มองผ่านกล่องนี่จะเห็นชัดนะคะ คล้ายๆเลขสี่หนึ่งนะคะนะคะ แล้วก็จะมีแสงแดดน้อยแล้วก็จะมีครึ้มน้อยเอ่อลมพัดใบไม้มานะคะ นะคะถ้าบ่มีแสงแดดจะเห็นตัวเลขนะคะ นะคะคล้ายๆเลขสี่หนึ่งอยู่หัวเข่าปูนะคะ นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะนนทิยาจับปิงปองก็ได้เลข เจ็ดหนึ่งสองนะคะอาจจะเป็นเจ็ดหนึ่งสองหรือสองหนึ่งเจ็ดนะคะกลับไปกลับมานะคะ นะคะนนทิยาจะสรุปนะคะ แนวทางของปู่ขาวนะคะ ปู่ขาวให้โชคงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกเจ็ดนนทิยาจับปิงปองได้เจ็ดหนึ่งสองนะคะถ้าเขียนกลับกันจะเป็นสองหนึ่งเจ็ดนะคะตัดหายเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง หนึ่งสองนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของปู่ขาวให้โชคนะคะ เป็นงวดสุดท้ายของปีนี้นะคะปี เอ่อปี หกเจ็ดนะคะเป็นงวดวันที่สิบหก สิบหกธันวาคมสองห้าหกเจ็ดเป็นงวดสุดท้ายนะคะงวดวันที่สามสิบนี่รัฐบาลไทยบ่ได้ออกเด้อค่ะมันเลื่อนไปออกวันที่สองมกราคมหกแปดแทนนะคะ นะคะ ค่ะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของปู่ขาวให้โชคนะคะ